สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ตอนนี้เดินอยู่บนถนนนะคะ ข้างหน้าก็เป็น ป้ายราคาปั๊มน้ำมันที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาก่อสร้างอะไรกันจ้า รถก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ โอ้ เมื่อวันที่แล้วเรา ได้นั่งรถเมล์ผ่านตรงนี้นะคะ รถเมล์จะอยู่ตรงนู้น ก็เลยเห็นบ่อ เขาขุดบ่อ เราก็เลยสงสัยว่าเขาทำอะไร วันนี้ก็เลยเดินมาชมดู กันจ้า ก็จะมีสัญญาณเตือนภัยอยู่นะคะ หน้าก่อสร้างว่าห้ามอะไรบ้าง จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เขาขุดหลุมลึกมาก ไม่รู้จะซูมเห็นหรือเปล่า คนที่ประเทศนี้เวลาเขาสร้างบ้านหรือว่าสร้างตึกอะไร เขาก็จะขุดไปลึกมาก เขาก็จะมีห้องใต้ดิน เอาไว้เก็บของ ตากผ้า ทำห้อง ต่างๆ ห้องใต้ดินนะคะ ที่เมืองนี้ เดี๋ยวลองไปดูทางนู้นกันดูจ้ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็น ไม่มีคนทำงานนะจ๊ะ เห็นรถตักดิน อยู่บริเวณซึ่งไม่ไกลโบสถ์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปทางนู้นดูซิว่า จะถ่าย รูปเห็นไหม นี่นะคะ มุมนี้ก็จะเห็นรถนะคะ บริเวณติด อยู่ปั๊มอยู่หลังปั๊มน้ำมันจ้ะ เขาก็จะมีทางกั้น ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าตรงนี้ดูสิคะ เราจะไปถ่ายมุมอีกมุมหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็บ่อยังไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ขออภัยท่านผู้ชมค่ะ เสียงรถ จะดังมากเพราะว่าติดข้างถนนนะจ๊ะ เราก็มาชมนะคะ ที่นี่เขาก็จะสร้าง ขุดเป็นห้องใต้ดิน ความลึกก็เกือบ 20 เมตร 15 เมตรได้นะคะ วันนี้โชคดีนะคะ เราตั้งใจมาถ่ายบ่อข้างล่าง อยากรู้นะคะ ก็พอดีเขาไม่ได้ทำงานกัน เราก็สะดวกในการถ่ายทำ ดูแล้วก็ลึกประมาณ 10 เมตรได้ไหมคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ 15 เมตรได้นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะขุดเพิ่มลึกไปกว่านี้หรือเปล่า ห้องใต้ดินที่นี่เห็นแล้วอยากไปทำบ้านเราบ้าง แต่เคยคุยกับเพื่อนว่าที่บ้านเราเมืองไทยน้ำท่วม ไม่สามารถทำได้ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ แต่ที่เมืองเยอรมันน้ำไม่ค่อยท่วมขังนะคะ ชอบห้องใต้ดินที่นี่ เพราะว่าเป็นห้องเขาทำเป็นห้องซับซ้อนมาก ที่อยู่ก็จะเป็นห้องตากผ้า ห้องเก็บกระดาษ ห้องเก็บจักรยานใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยค่ะ